เมื่ออายุมากขึ้น ร่างกายก็เสื่อมถอยไปตามกาลเวลา ไม่เว้นแม้แต่ดวงตา ถ้าคุณมองภาพไม่ชัด หรือมีอาการตาพร่ามัว นี่คือสัญญาณบอกว่าคุณกำลังเป็นโรคจอประสาทตาเสื่อมจากอายุนะครับ
เมื่อถามว่าอะไรเป็นสาเหตุของโรคจอประสาทตาเสื่อม ต้องพูดว่ามีหลายปัจจัยที่เป็นสาเหตุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพันธุกรรม เรื่องของอาหาร เรื่องของสิ่งแวดล้อม เราพูดถึงตัวบุคคลเองก็มีมีความสำคัญนะครับ เพราะว่า คนที่มีพ่อแม่หรือคนในครอบครัวเนี่ยเป็นจอประสาทตาเสื่อมเนี่ยก็มีโอกาสที่ลูกหลานจะเป็น เราจะนับว่าคนไข้ที่เริ่มมีจอประสาทตาเสื่อมเนี่ยจะมีอายุ มากกว่า ห้าสิบ ปีขึ้นไป นะครับ เพราะว่าในช่วง ห้าสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยก็จะเริ่มมีความเสี่ยงของการเกิดโรคต่างๆเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความดันโลหิตสูง เรื่องของโรคหัวใจ เบาหวานตามมา เพราะฉะนั้นจอประสาทตาก็จะมีส่วนที่มีความเสี่ยงในคนกลุ่มนี้มาก ในระยะแรกๆเนี่ยผู้ป่วยอาจจะมีอาการของเห็นภาพเนี่ยเบี้ยวคดไป เห็นเสา ไฟฟ้าหรือถนนเนี่ยเส้นตรงกลางเนี่ยมีการบิดเบี้ยวเกิดขึ้น โดยที่ส่วนใหญ่ก็ยังเห็นภาพชัด อาการบิดเบี้ยวนี่ก็จะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เห็นพื้นเนี่ยมีลักษณะเป็นรอยหรือบางส่วนนี่มันขาดหายไป ในระยะมากขึ้นเนี่ยส่วนนั้นก็จะมองไม่เห็นไปเลย สังเกตง่ายๆว่าคนไข้ในกลุ่มนี้เนี่ยถ้าเปิดว่าต้องการที่จ้องอะไรที่ ลักษณะที่เฉพาะเจาะจงเป็นว่าต้องการดูเข็มนาฬิกา หรือดูใบหน้าของญาติพี่น้องที่เข้ามาเยี่ยมเยียนเนี่ยจะพบว่าไม่ทราบว่าใครเป็นใครจอประสาทตาเสื่อมเนี่ยมีใหญ่ๆด้วยกันอยู่สองแบบด้วยกันนะครับ ก็คือชนิดเปียกหรือชนิดแห้ง ทั้งสอง กลุ่มนี้มีการแสดงออกของโรคที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง แล้วก็การรักษาก็แตกต่างกันออกไป โดยชนิดแห้งเนี่ยเป็นส่วนที่พบได้มากกว่าคือประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยจอประสาทตาเสื่อม กลุ่มที่สองคือกลุ่มที่เป็นชนิดแบบเปียกนะครับ กลุ่มนี้พบได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ในผู้ป่วยทั้งหมด
สำหรับปัญหาของคนที่เป็นโรคจอประสาทตาเสื่อม ส่วนใหญ่มักจะไม่ทราบว่าตัวเองเป็นโรคดังกล่าว ฉะนั้นควรสังเกตสักนิด ถ้ามีอาการผิดปกติของดวงตา ควรรีบไปพบแพทย์ เพื่อขอคำแนะนำด่วนเลยนะครับ
จะมีทางทราบได้อย่างไรว่าเริ่มเป็นโรคจอประสาทตาเสื่อมหรือมีความผิดปกติเกี่ยวกับศูนย์กลางจอประสาทตา เรามีวิธีการเทสอย่างง่ายๆนะครับ โดยการใช้แผ่นสำเร็จนะครับ เราเรียกว่า Amsler Grid จะประกอบด้วยตารางเล็กๆนะครับ เป็นร้อยช่องเลย โดยให้ผู้ป่วยเนี่ยมองอยู่ตรงกลางตรงจุดนี้ ตรงกลางนะครับ แล้วก็มองดูข้างๆ เมื่อไรก็ตามที่เส้นสี่เหลี่ยมตรงนี้ขาดหายไปหรือบิดเบี้ยวไป อันนี้เป็นอาการเริ่มต้นของจอประสาทตาเสื่อม การรักษาในกลุ่มนี้นี่จะต้องใช้ภาวะที่ในการฟื้นฟูก็คือการให้ทานอาหารที่มีภาวะโภชนาการสูง การให้อาหารที่มีอนุสระ ทานผักสีเขียวผลไม้เพื่อป้องกันการเสื่อม ในกลุ่มนี้ไม่สามารถรักษาด้วยเลเซอร์ หรือการใช้การใช้ยาฉีดในการรักษาได้
ไม่ว่าจะอยู่ในวัยใด การดูแลรักษาสุขภาพเป็นสิ่งจำเป็นและไม่ควรมองข้าม โดยเฉพาะเรื่องดวงตายิ่งต้องหมั่นเอาใจใส่และดูแลเป็นพิเศษ เพื่อดวงตาคู่งามจะได้อยู่เคียงข้างคุณไปยาวนานเลยทีเดียวครับผม